ส่วนฝั่งนี้เป็นใบเตยนะเนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็หัวข่าอีกแล้วเนี่ยนะ ลำไยทั้งหมดสิบแปดต้นนะครับตรงนี้ก็มีอ้อยด้วย นี่พาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของสระน้ำ โอ้อากาศเย็นมากครับ แล้วก็แนวเขตของเราเนี่ย ตั้งแต่ต้นไม้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่นะก็ตรงมานี่เนี่ยสระน้ำตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ปลา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม เอ่อวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลป่าสักอำเภอเมืองนะจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อที่ที่ผมจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่นาอ่าทั้งหมดหกไร่กับสามร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวาแล้วก็ติดกับถนนคอนกรีตเลยเนี่ยนะฮะด้านหน้าเป็นแปลงที่ดินนะแล้วก็เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนด้วยนะ นี่ให้ท่านผู้ชมชม ที่เห็นเป็นพื้นนาทั้งหมดเลย แล้วก็ที่มีเสาไฟเนี่ยนะฮะ แปลงที่ดินของเราเนี่ย ติดถนนคอนกรีตยาวมานี่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของภายในแปลงฝั่งนี้ ก็มีสวนลำไยนะส่วนด้านหน้ามีสระน้ำขนาดใหญ่ สระน้ำนี่สอบถามจากคุณแม่นี่เห็นว่ามีปลาเยอะมากนะ สระเฉพาะสระน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ประมาณงานกว่านะเนี่ยนะ แล้วยอมรับว่าปลาเยอะมากสาเหตุในการขายเนี่ยคุณแม่อายุเยอะแล้วครับคุณแม่ทำไม่ไหวแล้วก็อยากที่จะขายแล้วก็ปล่อยแปลงนี้นะสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเลยเนี่ยดูสิครับสระน้ำโอ้ใหญ่มากนะ สระน้ำนี่งานกว่านะแล้วก็เลยจากสระน้ำไปเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับส่วนด้านหน้าเป็นสวนป่าชุมชนนะครับนี่นะ โอ้ยอมรับว่าเนื้อที่เยอะนะแล้วก็ลำไยทั้งหมดภายในแปลงเนี่ยสิบแปดต้นนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของหัวข่าเนี่ยนะ ส่วนฝั่งนี้เป็นใบเตยนะเนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็หัวข่าอีกแล้วเนี่ยนะ ลำไยทั้งหมดสิบแปดต้นนะครับตรงนี้ก็มีอ้อยด้วย นี่พาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของสระน้ำ โอ้อากาศเย็นมากครับ แล้วก็แนวเขตของเราเนี่ย ตั้งแต่ต้นไม้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่นะก็ตรงมานี่เนี่ยสระน้ำตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ปลาเยอะมากนะโอ้โห สุดยอดเลย อากาศดีครับเนี่ยนะ ราคาต่อไร่คุณแม่เปิดไว้ที่ไร่ละเจ็ดแสนนะ แล้วก็เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนเลยนะ ไม่ติดภาระใดๆนะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเนี่ยชมในส่วนของแปลงที่ดิน เนี่ย ที่เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ยาวมานี่เลยทั้งหมดเนี่ยนะครับ อยู่ในเนื้อที่ของเราทั้งหมดเลย ถามว่าตรงเนี้ยผมก็ยังสงสัยอยู่ผมก็สอบถามจากคุณแม่เนาะในเมื่อที่ดินตรงนี้นะครับแล้วก็มีบ้านเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่ในแปลงของเราทำไมมันมีแนวรั้วอ่าคุณแม่บอกว่าตอนที่ปลูกลำไยเนี่ยนะครับตอนที่ปลูกลำไยแล้วก็มีบ้านพักเนี่ยเขากลัววัวอ่ามันจะเข้ามากินพืชผักในแปลงเขาก็เลยทำรั้ว เพื่อที่จะกั้นวัวนะเนี่ยนะ อ่าเนี่ยแปลงที่ดินของเราเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ยที่มีสวนลำไยเนี่ยนะครับเนี่ยนะโอ้อย่างน้อยก็มีผลไม้ไว้บริโภคนะ เนี่ยนะ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสระน้ำนะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปจนสุดเลยนะ เนี่ยแปลงที่ดินของเราด้านหน้านี่มีเพื่อนบ้านนะ มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับ นี่ เนี่ยแนวรั้วนี่คุณแม่ก็ทำไว้ คุณแม่ท่านก็แจ้งผมมาว่า ท่านก็ไม่อยากจะขายเนาะท่านก็เสียดายเนาะ เออเป็นมรดก อืมทีนี้ท่านทำไม่ไหวท่านก็อยากจะขายเนี่ยนะครับ เพราะลูกๆก็ไม่เอาแล้วเนาะเนี่ยนะ แนวเขตของเรามาถึงตรงนี้นะ เนี่ยนะ ปึ๊บนี่ แล้วจากตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นคันนานะแล้วก็ตรงไปเลยด้านหน้าจะมีบ้านใช่ไหมครับนั่นแหละครับที่ดินของเราไปถึงนู่นเลยแล้วก็จากตรงนู้นนะที่มีบ้านนะปึ๊บ มาชนเสาไฟฟ้าตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดเลยนะ เนี่ยนะแปลงที่ดินของเราเนี่ย ติดถนนคอนกรีตทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินไปด้านหน้านะครับไปดูท้องไร่ท้องนาซึ่งอยู่ในแปลงที่ดินของเรามองถัดไปด้านหน้า เป็นวิวภูเขานะ เนี่ยนะโอ้โหสวยงามเลยเออก่อนอื่นต้องแจ้ง ท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินปรากฏว่ามันเป็นเขตห้ามบินนะ ก็ต้องงดภาพมุมสูงนะเพราะว่าถ้าเราไปฝ่าฝืนเนี่ย มันจะมีปัญหา มันจะมีปัญหาคือ หนึ่งโดนปรับ สองอาจจะโดนยึด โดรนนะครับ เพราะว่าที่จอมันจะขึ้นเตือนเลยว่าเป็นเขตห้ามบินไหมหรือเป็นเขตที่ต้องขออนุญาตอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่า อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในส่วนของบ้านบ้านหลังไม่ใหญ่หรอกส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนก็ไว้พักผ่อน อ่าก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะแล้วก็มีที่จอดรถด้วยอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปชมในส่วนของด้านหน้า คุณแม่ท่านก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับคุณแม่ท่านก็ พามาชี้แนวเขตเนี่ยนะครับ อายุท่านเยอะแล้วครับท่านก็ทำไม่ไหวแล้วท่านก็เสียดายอยู่นะ เนี่ย ที่ดินของเราทั้งหมดเลย เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดใบเดียวเลยไม่ติดภาระจำนองใดๆ พร้อมโอนเลย ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของลำไยนะ แล้วก็เป็นสระน้ำ นี่นะครับนี่ ในส่วนของที่ดินของเรา ปึ๊บ นี่นะนี่จะมีบ้าน อันนี้เกษตรกรเขาไว้พักผ่อนนะเป็นบ้านไม้นี่แหละครับนี่นะ ด้านในจะมีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะส่วนตรงนี้เราถอยรถเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถได้ด้านบนเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ นี่นะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะแล้วในส่วนของห้องน้ำอยู่ตรงนี้อ่าเป็นห้องน้ำนอกบ้าน เนี่ยนะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็ เอาไว้เก็บพวกไม้พวกเครื่องมือช่างนะตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ชมบ้านก่อนนี่นะก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ อ่ะโอเค เนี่ยด้านล่างเนี่ยใต้ถุนเนี่ยชาวบ้าน เกษตรกรเนี่ยนะฮะที่มาทำสวนเขาก็ไว้เก็บเครื่องมือนะ เนี่ยนะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ ทำไมถึงมีมองใช่ไหมเนี่ยดู ทำไมถึงมีมอง อ่าบางทีช่วง หน้าแล้งเนี่ย เขาก็ จับปลาเนี่ยนะ ยอมแล้วว่า เนื้อที่เยอะมากนะครับนี่นะ เนี่ย โอ้เฉพาะสระน้ำเนี่ยก็งานกว่าแล้วเนี่ยนะ โอ้โหถือว่าดีเลย เนี่ยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของหน้าแปลงกัน เอ่อย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลป่าสักอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลำพูนนะส่วนการเดินทาง ไปเครือสหพัฒน์ไป คลังเซเว่นเนี่ยนะฮะ ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะเพราะว่าห่างจากแปลงที่ดินเพียงแค่หกกิโลเมตรเอง นี่ให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งนี่นะ ปึ๊บนี่แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ที่สี่เมตรนะ แล้วก็ด้านหน้าสังเกตดูเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับ โอ้โห ฮารูฮาราไหมครับ เนี่ยนะแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะปึ๊บ เนี่ยดูดิเนี่ยไปนี่เลย ความลึก อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรอ่ะ เนี่ย ตรงไปเลยตรงนี้ก็เป็นท้องไร่ท้องนาของเพื่อนบ้านนะแล้วก็มีวิวภูเขานะ เนี่ยนะ เนี่ยเป็นที่นาของเราทั้งหมดเลย แล้วก็ไปสุดถนนมันก็จะเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหมครับแล้วก็ตรงเข้าหมู่บ้าน เนี่ยนะ เนี่ยอยู่ในแปลงที่ดินของเราทั้งหมดเลย เนื้อที่ทั้งหมดหกไร่กับอีกสามร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวา เนี่ยนะ เนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ย ความกว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับ เนี่ยน้ำถึงไฟถึงนะ อันนี้เป็นสวนของเรานะแล้วมีบ้านพักนะ เนี่ยนะ โอ้ผมยังเสียดายเลยนะ เสียดายที่โดรนเอ่อไม่สามารถบินได้นะอย่างนั้นก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะ เนี่ยนะ โอ้โหถือว่าที่ดินแปลงนี้สวยมากเลย เนี่ยมาสุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้วิ่งเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านนะ ชื่อว่าบ้านน้ำพุนะ นี่ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะ อ่าเดี๋ยวผมจะ เดินมาให้ท่านผู้ชม ชมในส่วนของแปลงที่ดิน เนี่ยจากที่ผมเดินมาเนี่ย ร้อยสี่สิบเมตรนะครับ นี่มาถึงถนนตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็โค้งเข้าไป เนี่ยตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะ เห็นไหมโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็จากตรงนี้นะครับจากเสาไฟนี่ เนี่ยตรงนี้ตรงไปเป็นเนี่ยเป็นแปลงที่ดินของเราทั้งหมดเลยแล้วจากเสาไฟตรงนี้นะครับ เดินไปถึงตรงนู้นน่ะอีกร้อยสองเมตร เนี่ยนะ ร้อยสองเมตรตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะแล้วก็วิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่สังเกตดูซ้ายมือ อยู่ในเอ่อเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่กับสามร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวา อันนี้เป็นนาข้าวนะครับเนี่ย เนี่ยนะ แล้วก็จากตรงนี้ตรงขึ้นไปครับ ตรงนี้วิ่งเข้าหมู่บ้านนะ เนี่ยร้อยสองเมตร จากเสาต้นนู้นนะครับปึ๊บมานี่ เมื่อกี้นี้ผมเอาเอาไม้แล้วก็ ถุงนะครับไปเสียบไว้เพื่อ มองมาก็จะเห็นในส่วนของแนวเขต อันนี้เพื่อนบ้านนะครับนี่ นี่มาถึงตรงนี้นะ โอ้ถ้าเอาโดรนขึ้นบินได้นี่ผมว่าภาพมันจะสวยมากๆเลย นี่มาถึงตรงนี้นะครับ นี่มาถึงตรงนี้นะครับนี่ นี่นะ ปึ๊บ แล้วก็จากตรงเนี้ย ตรงขึ้นไปนะ่ะ ที่มีต้นตาลนะครับที่ผมเดินมาแล้วก็ผมก็ชี้แนวเขตมาตรงเนี้ยเนี่ยนะครับตรงเนี้ยทั้งหมดเลย อ่าทั้งหมดหกไร่กับสามร้อยเจ็ดสิบห้าตารางวานะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยสิบสองเมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอนนะครับแล้วก็ที่เห็นเป็นต้นไม้สูงๆด้านบนเนี่ยเป็นสวนป่าชุมชนนะครับนี่นะ เป็นไงครับถูกใจไหมถูกใจยกหู ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่นะครับผม นี่นะ อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจโหเรียนเชิญเลย การชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้านะครับวันถึงสองวันนะ ไม่ใช่ว่าท่านโทรตอนเช้าตอนเที่ยงและบ่ายท่านมาดูเนี่ยผมไม่ส่งพิกัดให้ท่านนะ อ่าเพราะว่าเจ้าของทรัพย์เขาก็มีงานมีธุระของเขานะครับ อย่างน้อยแจ้งล่วงหน้าเลยวันถึงสองวัน สามวันหรือห้าวันได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ภาพมุมสูงไม่มีนะเออพิกัดอยู่ที่ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับผม เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลย ไม่ติดภาระจำนองทั้งสิ้นคุณแม่บอกว่าพร้อมโอน นี่ผมเดินมาในส่วนของ แปลงที่ดินนะ ปึ๊บ ด้านหน้าเป็นวิวด้วยนะเห็นไหม เนี่ยนะครับที่เห็นทั้งหมดเลย อ่าโอเคครับผมสนใจก็ยกหูกิ้งกลางครับผมสวัสดีครับผมไปนะครับ แนวเขตของเรานี่ เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยนะปึ๊บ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 ไปจนถึงสวนนะครับ แล้วก็ตรงมานี่เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นตาลจากต้นตาลปึ๊บมานี่ ปึ๊บมานี่นี่มาชน เสาต้นนี้นะครับอ่าโอเคครับผมไปนะครับ